ปีนี้ก็เป็นปี 2556 ครับ เป็นครั้งที่ 7 ที่ผมได้ รวมน้ำใจนักมายากลนะครับ ร่วมแสดงให้เด็กผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งในระยะสุดท้าย ร่วมกับมูลนิธิสายธารแห่งความหวัง ณ หาดตะวันลอนพัทยา งานนี้ก็มีคุณ โบนะฮะแล้วก็ คุณฟรีแมนก็มาร่วม แสดงให้กับเด็กๆได้ดูกัน นอกจากนั้น ท่านนฤทธิ์นักมายากลชื่อดังของเมืองไทยนะครับ ท่านนฤทธิ์ก็ได้มอบเงิน 20,000 บาทครับ โอ้โห น่ารักมากครับ มอบให้ เป็นทุนให้กับเด็ก ผู้ซึ่งเป็นโรคมะเร็งในระยะสุดท้ายก็ ฟิลิปก็ด้วยใจขอขอบคุณท่านนฤทธิ์เป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ เราไปดูบรรยากาศในงานกันครับ
ลิปและทีมครับ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่และก็น้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ อีกสักเหรียญไหม
ครับผม
หมอครับเดี๋ยวผมก็มีของขวัญมามอบให้นะครับกับ Wishing Well ด้วยนะฮะ
เอาเชิญครับเชิญครับอาจารย์หมอครับเขามีของ
นะครับอาจารย์หมอเชิญทางนี้นะครับ
มอบให้อาจารย์นะครับ
นะฮะก็เป็นกระเป๋าเปล่านะครับพี่หมอนะฮะ
เอาจริงนะ
พี่หมอเอาจริงนะ
คุณหมอเอาจริงนะคุณหมอไปใส่ของนะ
แต่ในกระเป๋าวันนี้นะครับพี่หมอเราก็จะมีซองนะครับ ซึ่งเป็นนักมายากลอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นนักมายากลชื่อดังของประเทศนะครับ คุณนฤทธิ์นะครับ ได้มอบเงิน 20,000 บาทนะครับ ให้กับ Wishing Well นะครับ
โอ้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
ท่านมาไม่ได้ก็เลยฝากเงินมานะครับ ครับผมครับ
อุตส่าห์มีน้ำใจให้เราด้วยเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือนะครับให้กับเหล่าบรรดานักมายากลนะครับทุกคุณนฤทธิ์แล้วก็ทั้งพี่ฟิลิปแล้วก็ทุกท่านบนเวทีของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครั
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
บ
สนุกไหม
สนุกมากค่ะ
<laughs>
คำชมจากผู้ใหญ่มาค่ะผู้ใหญ่บอกว่าเล่นดีมากวันนี้ยกให้2 นิ้วเลยค่ะ
เช่นกัน จากที่
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมจัดเลี้ยงอย่าลืมเรียกพวกเรานางฟ้ามายากลนะคะวันนี้น้องใหม่ป้ายแดงทั้งนั้นเลย
แนะนำตัว แนะนำ